สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม สวัสดี ท่านผู้ชม ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับผม ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ท่านเสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ผมก็ มี แนะนำนะครับผม มีคำแนะนำ จากผมเองนะครับ ลักษณะ ต้นกล้วยที่เป็นหนอนกอนะครับผม ต้นกล้วยที่เป็นหนอนกอนะครับ บ่งบอกชี้ชัดนะครับผม ว่าเป็นหนอนกอนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนที่มีน้ำนะครับผม มันก็จะไหลออกมาจากหยวกกล้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผม ไหลออกมาจากหยวกกล้วย ตรงนี้ก็จะเป็นหนอนกอนะครับผม ที่ผม จับตรงนี้นะครับ ลักษณะหนอนกอนะครับผม คือต้นที่มันตายแล้วนะครับผม มันมันจะไม่เติบโตเหมือน อ่า จะไม่เติบโตเหมือน ไอ้พวกนี้นะครับผม พวกนี้ก็คือ เอ่อ พ้นจากหนอนกอ ไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นหนอนกอนะครับผม ครับ ลักษณะยอด ยอดของใบ จะไม่มีการเจริญเติบโตนะครับผม เป็นหนอนกอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงลำต้นนะครับผม ที่มันเป็นหนอนกอนะครับ มันก็จะกิน อ่ากินจาก ช่วง ช่วงที่เป็นหยวกกล้วยนะครับผม หนอนกอนะครับ นี่ครับ ลักษณะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็คือ มันเน่านะครับผม มันเน่าตรงหยวกกล้วยนะครับ มันก็จะไม่โตนะครับผม ใบก็อาจจะเขียวอยู่ แต่การเจริญเติบโต ไม่โตนะครับผม การเจริญเติบโต ชะงักนะครับ คือตัดทิ้งได้เลยนะครับผม ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะครับ จะเจอตรงช่วง ยอด ตรงยอดพอดีนะครับผม มันจะเป็นดำๆนะครับ คือว่ามันกินขึ้นมา จนสุดยอดแล้วนะครับผม จนสุดยอด จะเป็นลักษณะดำๆนะครับผม ถ้าเราล้วงมือล้วงล้วงนิ้ว นิ้วเข้าไปนะครับผม เอาขึ้นมามันก็จะมีเหม็นๆนะครับ ก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับตรงนี้ครับ เป็นดำๆเป็น จะเป็นน้ำเน่าไปเลยนะครับผม จากหยวกกล้วยนะครับ จากยอดกล้วย ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงรูรูที่มันขึ้นมานะครับผม เป็นช่วงรูขึ้นจากโคน โคนต้นขึ้นมานะครับผมนี่ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม ทุกต้น ทุกต้นที่ผมปลูก ก็มีการตายการรอดอยู่นะครับผม ก็มีรอดบ้างอยู่นะครับ ก็ โดยส่วนมากก็ ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม จากการปลูก ที่มันรอดนะครับ นะครับ ผมอยากจะบ่งบอกชี้แนะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม สำหรับท่าน สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่า หน่อกล้วยที่มันเป็นหนอนกอนะครับผม มันก็จะเป็นช่วงที่เรา นำมาปลูกนะครับผม ซึ่งที่เรา ไม่รู้ ว่ามันจะเป็นช่วงไหนนะครับ โดยส่วนมากแล้ว ก็จะเอามาปลูก เป็นส่วนรวมนะผม เอามาปลูกส่วนมาก รวมๆแล้ว รวมๆแล้ว บางทีเราก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะมันจะเป็นหนอนกอนะครับ เพราะว่าช่วงระยะฝนตกมันก็จะเกิดจากหนอนกอ ก็เป็นได้นะครับผม ครับ ผมก็ทำการตัดทิ้งแล้วนะครับผม ต้นที่มันเป็นหนอนกอนะครับ ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ว่าผมจะให้ดูหนอนกอ ก็เป็น อีกต้นนะครับผม โดยส่วนรวมแล้ว ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโดยส่วนรวมของ ต้น วันนี้ก็ทำการ ทำการฉีดพ่นกันเชื้อราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเอ่อถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็ น่าจะดีนะครับผม เพราะว่า ยาได้ ยาได้ซึมซับเข้าไป ใบกล้วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ถือว่ากันเชื้อราได้ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าผุนเอ่ยถ้าผม พูดบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ่ายสวนกล้วยให้ดู ยามเย็นๆนะครับผม ช่วงเวลาหกโมงเย็น ของวันที่หก เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม กับสวนกล้วยหอม พิกัดอยู่บ้านดอนเดือนะครับผม บ้านดอนเดือตำบลบ้านโคก อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม กับบรรยากาศสวนกล้วยหอม สวนกล้วยหอมปทุมธานีนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผม ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับ ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ